16 ล้านคนที่เอาใจใส่เรื่องนี้
อืม
มันคือการขับเคลื่อนของประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรม ให้มีความชัดแจ้งโปร่งใส และแสวงหาความจริง 16 ล้านคน
อืม
ผมว่าฝ่ายการเมืองที่ไหนจะทิ้งได้ยังไงครับ
อืม
และมีคนที่จะแสดงความเห็นนะครับ
อืม
อีกมากนับหลายแสนคน
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่า คลิปนี้ดูภาพเต็มครับ ก็คือการเปรียบเทียบโฟโต้ฮันที่ผมวางโจทย์เอาไว้ว่า ลบโลโก้ News Hour ออกเลยครับคุณกระติกแตงโม คือด้านซ้าย
อืม
ที่ถ่ายเอาไว้ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์
ค่ะ
2565 กับภาพทางขวามือคือคุณเฟริน
กับนิวยอร์ก
กับคุณนิวยอร์ก เวลาณวันนั้นวันที่ 16 มกราคม
อืม
2568 เราถ่ายจุดเดียวกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชมผมถามว่า เห็นความแตกต่างพิรุธอะไรหรือไม่
อืม
คุณแซนอ้างว่าเป็นผู้ถ่ายภาพซ้ายด้วยตัวเอง
อืม
แต่ท่านผู้ชม เห็นอะไรถึงความแตกต่างสองภาพนี้บ้าง ท่านผู้ชมก็แสดงความเห็นกันมาอย่าง ล้นหลาม
ค่ะ
ล้นหลามนะครับ กลับมาภาพหนึ่งคือภาพนิ่งภาพแรกทางซ้ายมือภาพเต็มๆภาพถัดไปครับ ผมเรียงลำดับไปแล้วนะครับ โอเค ท่านผู้ชมครับภาพนี้ มันน่าสนใจที่สุดเพราะว่าการมีภาพนี้เป็นการยืนยันว่า 21:56 น.น้องแตงโมมีชีวิตอยู่
อืม
ถ่ายภาพบริเวณสะพานพระราม 8
อันนี้คือความตั้งใจของเขานะใช่ไหม
<coughs> เราพูดว่าภาพนี้เห็นเราก็ต้องเชื่ออย่างนี้
เออ
และการมีภาพนี้ ทำให้คลิปวิดีโอของตำรวจ ที่แถลง นะครับ ว่า มีคนเห็นภาพตกน้ำใครสักคนตกน้ำก่อนหน้านี้ที่ท่าเรือเทเวศ
อืม
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ ดังนั้นเมื่อเห็นภาพนี้แล้วที่วัดสามพระยาพิกัดแบบนี้แล้ว แตงโมยังมีชีวิตอยู่ในเวลา 21:56 น.ห่างกัน 2 นาที
ค่ะ
เราจึงไม่ต้องกังวลไปสนใจอะไรเลยในสิ่งที่คนสงสัยในคลิปหรือภาพเรือแล่นและมีคนตกน้ำก่อนหน้านี้ 2 นาที
ค่ะ
เพราะคุณแตงโมอยู่นี่ไง
อืม
ใครจะตกน้ำใน2 นาทีก่อนหน้านี้ก็ช่างหัวมันเป็นใครก็ช่างหัวมันเรือลำไหนก็ช่างมัน
อืม
และถ้าภาพนี้มันไม่จริง ไอ้คลิปที่ตำรวจตัดแถลง
อืม
มันจะแปลความอีกแบบหนึ่งหรือไม่ ท่านผู้ชมนึกออกไหมครับ
อืม
21.54 มีคนตกน้ำภาพเหมือนเป็นอย่างนั้น เป็นใครก็ช่างมัน
อืม
เพราะมีภาพหนึ่งในเวลา 21:56 น.
เป็นตัวยืนยัน
ยืนยันว่าคุณแตงโมอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ พิกัดถูกต้อง แสงไฟถูกต้อง ถูกต้องทุกอย่างครับแต่แตงโมจริงหรือเปล่า
อืม
ไอ้คำถามนี้สำคัญนะครับ และคำถามนี้แหละครับมันจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญ เนื่องมาจาก กรณีสงสัยก่อนหน้านี้ว่ามีคนแชทมาหาผม inbox ว่าช่วงเวลา
อืม
21.4 22.45 ถึง 23 นาฬิกา คนบนเรือไลน์ไปหาเขาบอกว่าแตงโมตายแล้ว
อืม
เพราะหามาแล้ว1ชั่วโมงก็แปลว่าอยู่ระหว่าง
อืม
21:45 นาทีถึง 22 นาฬิกาและเมื่อสักครู่นี้
ใช่
21.54 นะครับ
ค่ะ
กับ 21.56 อันหนึ่งมีคนเหมือนตกน้ำที่ท่าเรือเทเวศอีกอันหนึ่งแตงโมถูกตั้งข้อสงสัยว่าภาพคุณกระติกแตงโมจริงหรือไม่จริง
อืม อืม
ถูกตั้งข้อสงสัย
ค่ะ
ซึ่งพิสูจน์ได้เดี๋ยวดีเอสไอเขาไปตรวจสอบดีมากครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะรู้ความจริงทั้งหมดแต่ทีนี้อย่างนี้ครับ เมื่อตอนแรกๆคนที่แถลงข่าวไอ้ 21.56 ภาพนี้ท่านผู้ชมดูกลับมาดูอีกที เป็นภาพที่คุณหมอธวัชชัยก็พยายามโพสต์เมื่อ3ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วรู้ไหมครับ การถูกจับผิดในวันนี้16 ล้านคนที่กลับมาดูใหม่และถูกแปลความใหม่จากเหตุการณ์ที่ตำรวจแถลง
อืม
มันถูกตั้งข้อสงสัยเมื่อ3ปีที่แล้วมีคนอวตาร Facebook ส่งมาเย้ยหยันคุณหมอธวัชชัย
เออ
ว่าคุณหมอธวัชชัยบอกว่ามีภาพอื่นไหมล่ะมีภาพเดียวได้อย่างไร
เออ
และภาพนี้จริงๆนะครับก็ไม่สวยด้วยเพราะ คุณแตงโมผมบังหน้าและมีภาพเดียวได้อย่างไรพยายามทวงถาม
ค่ะ
เมื่อ3ปีที่แล้วแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ปัจจุบันไม่มีแล้ว
อืม
ปัจจุบันไม่มีแล้วเพราะเป็นอวตารคนหนึ่ง
อืม
ไปเยาะเย้ยหยันคุณหมอธวัชชัยกาญจนารินทร์
อืม
ว่าคุณหมอธวัชชัยพลาดแล้วเขาก็เอาสิ่งที่เรียกว่า thumbnail หรือว่าแทร็กของการโทรศัพท์ของใครคนหนึ่ง ท่านผู้ชมดูครับ ภาพทางซ้ายมือข้างบนเป็นรูปคุณแตงโม
อืม
ราวกับว่านี่เป็นภาพมือถือของคุณกระติกหรือไม่อุตส่าห์แคปมาให้นะ
อืม
เดี๋ยวผมบอกว่าดีเอสไอต้องไปสอบว่าเรื่องเท็จหรือการตัดต่อ
อืม
2มีภาพคุณกระติก ข้างบนนะครับภาพที่2คุณกระติกและคุณแตงโม
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งและภาพที่3เป็นภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่ 21.56 และมีภาพที่4และเป็นภาพคุณแตงโม กับคุณกระติกอีกอ๋อนี่ไงคุณหมอธวัชชัยต้องการแตงโมเพิ่มใช่ไหมแตงโมมาแล้ว3ภาพแน่
อืม อืม
และไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ
แค่ภาพแรกก็เกิดพิรุธแล้วใช่ไหมครับ กลับไปดูภาพแรกใหม่เมื่อสักครู่นี้ที่เราสงสัยกันเยอะใช่ไหมครับจากการเปรียบเทียบโฟโต้ฮันใช่ไหมครับ เราสงสัยหลายจุดตั้งแต่ขอบรอบ ตัวที่มีเหมือนออร่าแสงออกมาเหมือนขอบตัด
อืม
ของคุณแตงโมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังไม่นับลักษณะ มือของคุณกระติกมือของคุณแตงโม
ค่ะ
และ รวมถึง ตุ้มหูขนาดใหญ่
หายไป
มันหายไป คุณแซนผมช่วยเถียงให้คุณแซนเถียงว่าก็ผมปิดไงก็ผมลองแล้วครับปิดยังไงถ้าต้มหูใหญ่ขนาดนั้น เราลองกับคุณนิวยก
ต้องเห็นค่ะ อืม
เห็นครับ
เห็น
เอาละนั่นก็เป็นความเห็น ด้านหนึ่ง แต่ภาพที่สองที่เราอยากเห็นเนาะ ว่าภาพไอ้ตรง หน้าตาที่อุตส่าห์ส่งมาเยอะหยันหมอธวัชชัยมันเป็นยังไง
อืม อืม
อ่ะไปทีละภาพภาพถัดไปครับ นี่คือภาพที่หนึ่งนะ
อืม
จำไว้นะ เราจับผิดไปแล้วนะครับ ภาพที่อ้างว่าเป็นแตงโมเป็นภาพที่สองเป็นภาพอย่างนี้ครับโอ้โห
ฮะ อันนี้ลอยกว่าเดิมอีกนะอาจารย์
ผมขนลุกเลยครับ
มันลอยกว่าเดิมอีกนะ
มันลอยกว่าเดิมแค่บิดทุกอย่างเอาใบหน้ามาอย่าวันหลังอย่าทำไม่เนียนขนาดนี้มันน่ากลัวนะครับ
เออ
นี่ที่ว่าน่ากลัวแล้วเนี่ย
เออคืออื้อฮือ
ภาพที่สามครับ ขยับตาปิดตาหนึ่งข้างให้ด้วย
นี่คือ
และ ผมจะเฉลยนะ
ค่ะ
แม้จะเป็นอวตารที่หายไปแล้วเพราะรู้ว่ามันมีปัญหา
เออ
ตำรวจต้องไปสืบครับว่าเป็นใคร
ว่าเป็นใคร เออทำไมตัดต่อภาพแบบนี้
และทำไมกล้าทำได้ถึง3ภาพและ ผิดปกติกระติกไม่ขยับแม้แต่ ปลายเส้นผม
องศาเดียวก็ไม่มีเลย
องศาเดียวกันทั้ง3ภาพไม่ใช่ลองเทียบดูสิครับย้อนกลับไปอีกภาพหนึ่ง
เออๆ
เป๊ะทุกอย่างอีกภาพหนึ่ง
เออ
เป๊ะทุกประการ
เออ
ผมถามนิดเดียวนะครับ ทำกันขนาดนี้คนคงอยากรู้แล้วว่าอวตารคนนี้เป็นใคร
ค่ะ
อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้แรงบันดาลใจด้วยว่าทำไมต้องทำ
ผมจะบอกให้เลยนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยน่าสนใจมากซึ่งคนทำเป็นอวตารมันไม่เปิดเผยตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามัน มันมีพิรุธยิ่งกว่าเดิมซะอีก
อือๆๆ
ตำรวจสอบครับ
อืม
สอบมือถือคุณกติกด้วยว่าทำลงไปหรือเปล่าหรือไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ คนที่เป็นอวตารคนนั้นผมไม่เอ่ยชื่อกลับมาที่ตัวผมเลยครับ เขา เคยพูดโทรศัพท์และมีคนบันทึกเสียงในบทสนทนา
อืม
อวตารคนนั้น
อืม
คุณหมอธวัชชัยท่านก็รวบรวม และท่านก็รู้เลยว่า เป็นทนายหนึ่งคนครับ
อุ๊ย
ส่วนจะเป็นทนายคนไหน ก็ไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือภาพนี้
อืม
ผิดปกติหรือไม่ คุณแซนยืนยันว่าภาพนี้ถ่ายด้วยมือตัวเอง
อืม
ผมรับฟังนะครับแล้วก็แจ้งให้ท่านผู้ชมทราบแล้ว
อืม อืม
แต่ผมจะขอบอกพิรุธอีกหนึ่งข้อได้ไหมครับ
เป็นทนายอะ
หนึ่งเป็นทนายนะ
สอง
พิรุธถัดไปก็คือเวลาเทียบกับภาพซึ่งผิดปกติเช่นนี้แล้วเนี่ย มันต้องเทียบอีกภาพหนึ่งคือเวลา 22:13 น.ครับภาพถัดไป ทีมงาน ไม่ใช่ครับ ก่อนภาพนี้ เริ่มต้นตามเรียงลำดับตามที่ผมเรียงครับ เราสงสัยแตงโมทิพย์หรือไม่ในภาพซ้ายมือใช่ไหม
ค่ะ
อ้างว่าเป็นเวลา 21:56 น.
อืม
แต่ทางขวามืออ้างว่าเป็น 22:13 น.
อืม
คนละเวลาอ้างว่าขากลับ
อืม
ซึ่ง เท็จนะครับ
อืม
เพราะมีการแก้เวลาแน่นอนภาพนี้ คราวนี้คุณแซนจะอ้างไหมครับว่าคุณแซนถ่ายเอง หรือจะบอกว่าคุณกระติกหรือคุณแตงโมถ่าย
อืม
ผมถามนะ เพราะวันนี้คุณกระติกไม่เคยพูดประเด็นนี้แก้อีกเลย
อืม
และ 22.13 เวลาทิพย์เนี่ยมันไม่ขึ้นพิกัดข้างบนครับ
อืม
และทำทำไมล่ะครับ ทำเพื่อให้เชื่อว่า ไม่มีเหตุร้ายแรงอะไร แม้เวลาผ่านไปถึง 22:13 น.คุณกระติกก็ยังถ่ายภาพสวยๆต่อไปได้
อืม
ไม่มีเหตุอะไรเรามาตกน้ำกันในเวลา 22:34 น. 10 วินาทีใช่หรือเปล่าครับ ถึงต้องมีภาพนี้นี่ผมสงสัยเองนะ
อืม อืม
ผมตั้งคำถาม แต่ ภาพทางขวามือตำรวจพอเห็นพิรุธหรือไม่ไม่ทราบได้ผมจะบอกให้ฟังว่าในวันแถลงไม่เอาภาพนี้มาอีกเลย
อืมเพราะรู้ว่าตัดต่อ
เอาถ้าตัดต่อจริงนะ
อ๋อแก้ เวลาอา
ผมถามเลยนะ ถ้าคุณรู้ว่ามันมีพิรุธในภาพขวามือ
อืม
และคุณจะยืนยันแค่ภาพซ้ายคุณไม่สงสัยบ้างเลยครับว่าเขาแก้เพราะอะไร
อืม
ในคำการสืบสำนวนเพราะอะไรมีหรือไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เพราะอะไรมันสำคัญนะครับ
อืม ต้องถามว่าแก้เวลาทำไม
ใช่ภาพถัดไปครับเพราะเราเอาน้องเฟริน ไปเทียบกับคุณกระติก ที่อ้างว่า ถ่ายเวลา 22:13 น.
ค่ะ
เราได้มิสคุณเฟรินมิสแกรนด์นครสวรรค์ภาพทางขวามือ ถ่ายในพิกัดที่เรืออยู่เวลา 21:56 น.ได้ทิวทัศน์อันเดียวกันก็แปลว่าภาพทางซ้ายมือน่าจะถ่ายช่วงเวลา
อืม
21:56 น.โดยประมาณโดยคุณกระติกคนเดียว
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และภาพทางขวามือก็เป็นเวลาเดียวกันแปลว่าเวลาข้างล่าง ผิด
อืม
ทำไมถึงรู้ล่ะ เพราะเราลองดูพิกัดเวลา 22:33 น.ของเรือจริงแล่นไปแล้วถ่ายหัวเรือสิ่งที่ได้คือภาพถัดไป คือภาพนี้ครับ จะไม่มีสะพานพระราม 8 แล้ว
อืม
แต่จะเป็นรัฐสภาเอาละ
อืม
รัฐสภาก็แปลว่าภาพทางซ้ายมือมีพิรุธจริงๆครับ
ค่ะ
ผมถามว่า ระดับที่มีการตัดภาพนี้แต่งเวลาแล้วไอ้ภาพที่มันมีโผล่มาแตงโม3ภาพเนี่ยมันยิ่งพิรุธกว่าหรือเปล่าครับ
อืม
และเป็นไปได้ไหม
อืม
สามารถเนรมิตมาโต้แย้งคุณหมอธวัชชัยปัจจุบัน อวตารตัวตนนี้หายไปแล้วแต่คุณหมอธวัชชัย
อืม
เก็บหลักฐานย้อนหลังไว้หมดเมื่อ3ปีที่แล้ว
เออเออ
ส่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ
คดีพิเศษไปหาอวตาร
เรียบร้อยแล้วเพิ่มเติมในวันนี้ให้มันรู้กันไปครับ
เออ ส่งพร้อมคลิปเสียงไหมอาจารย์
อ้าวพร้อมคลิปเสียงเรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เออเออ
จะเหลือเหรอครับ
อ่าฮะ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่